อาจารย์สังสิทธิ์เนี่ยบอกว่าในบรรดา 16 พรรคการเมืองนะฮะพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดนะครับในความประทับใจของประชาชนเนี่ย คือพรรคพลังประชารัฐครับจะได้เสียงทั้งสิ้นเนี่ย 8.3 ล้านเสียงฮะคือ 21.5% สูงนะฮะสูงมากนะครับ 8 ล้านเสียงเนี่ยใช่ประชาธิปัตย์ตามมาที่2เนี่ยก็ประมาณ
เยอะนะครับ
7.045 ล้านเสียงหรือประมาณ 18.3% เพื่อไทยมาลำดับที่3นะครับ 6.5 ล้านเสียงหรือประมาณ 16.9% ภูมิใจไทยอยู่ที่ 3.1 ล้านเสียงหรือ 8.2% อนาคตใหม่ครับอยู่ที่ลำดับที่ 5 2 ล้าน8แสนเสียงหรือประมาณ 7.4% และลำดับที่ 6 ก็คือพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ2ล้าน2แสนเสียงนะฮะอยู่ที่ประมาณ 5.7% อันนี้ของทางสังสิทธิ์โพนะฮะของรังสิตโพที่อาจารย์สังสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่
ครับ
อาจารย์สังสิทธิ์สรุปอย่างนี้บอกว่าผลสำรวจดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นว่าหลังเลือกตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคค่อนข้างแน่นอน โดยพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนาอาจจะกลายเป็นตัวแปรทางการเมืองภายหลังการเลือกตั้งเพื่อเข้ามาเสริมความเข้มแข็งให้กับรัฐบาลชุดใหม่นี่ของรังสิตโพนะฮะ
ครับอีกโพลหนึ่งน่าสนใจเป็นโพลที่ผมเชื่อว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่เคยทำโพลแบบนี้นี่คือ
ค่ะ
ครับ
โพลสำหรับ first voter
อ
คือคนตั้งแต่อายุ 18 ถึงประมาณ
ื ม
24 ปีนะครับคนที่เพิ่งมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกนะครับคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
70% เลือกอนาคตใหม่
โอ้โห
เยอะมากนะฮะ
ครับ
16% ไปพรรคเพื่อไทยครับ 5.2% เป็นประชาธิปัตย์นะครับถามว่า แล้วพรรคอีกพรรคหนึ่งไปไหน พรรคพลังประชารัฐ
อืม
อันนี้ยังไม่ติดในโพลที่อยู่ใน first voter นะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีที่อยากได้คุณธนาธรนำมาเกินครึ่ง 53% นะครับรองมาเป็นคุณชัชชาติ 23% คุณอภิสิทธิ์รองลงมาคุณหญิงสุดารัตน์รองลงมาสุดท้ายเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ความน่าสนใจของสถิติโพลนี้คือว่าตัวเลขที่มีผู้ใช้สิทธิ์หน้ามัน 7-8 ล้านคน ซึ่งถ้าไปเทียบกับตัวเลขผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Twitter ซึ่งเป็นสังคมออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
ครับ
ก็มีประชากรอยู่ประมาณ7ล้านกว่าคนเหมือนกัน ซึ่งประชากร7ล้านกว่าคนใน Twitter ที่มีรายงานมา 80% เป็นคนอายุ 18-25 ปี
ครับ
น่าสนใจมากนะฮะการพูดการสื่อสารบนโซเชียลมีเดียก็มีผลเหมือนกันนะครับ
คือผมได้มีโอกาสคุยกับทางคณะผู้จัดทำโพลของมอ.ก็น่าสนใจคุณรวีสอดคล้องกันที่คุณรวีว่า
ครับ ครับ
คือ Gen Z เนี่ยนะคือคนที่ไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยจะได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ประมาณ 80% นะ
เยอะ
ตัดสินใจแล้วอ่ะ
คิด
แล้วก็
อ๋อ
แล้วไปแน่
เลือกในแนวทางที่มันไม่สอดคล้องกับ Gen X กับ Baby Boom อ่ะ
แล้วไปด้วยอ่ะแล้วไปแล้วตั้งใจไปด้วยไม่นอนหลับทับสิทธิ์ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ฮะอันนี้ถือว่าน่าสนใจคือไปศึกษาโพลแล้วลงไปในรายละเอียดเนี่ยไปคุยกับคนทำโพลเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
มุมมองของคนยิ่งรุ่นใหม่เท่าไหร่ยิ่งไปอีกทางหนึ่ง ยิ่งเก่าเท่าไหร่ยิ่งไปอีกทางหนึ่งนะ
คนละแบบเลย
นี่ฮะอันนี้แหละคือเขาบอกว่าโพลครั้งเนี้ย ผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ทำให้การเมืองพลิกผันอย่างที่คาดคิดไม่ถึงเลย
ใช่
นะฮะขณะเดียวกันก็ยังมีโพลของทางเพื่อไทย
เพื่อ
ครับ
ก็ไปทำโพลเหมือนกันนะฮะโพลของเพื่อไทยเนี่ยที่ออกมาก็บอกว่าจะได้สสทั้งสิ้นประมาณ190
ไทย ค่ะ
เสียงนะ
โอ้โห
บวกลบประมาณ10ที่นั่งนี่เฉพาะของเขานะเพื่อไทยนะบวกลบเนี่ย10ที่นั่งก็คืออาจจะถึง200ที่นั่งโดยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
ที่พรรคเดียว
อืม
กรุงเทพมหานครก็บอกว่าได้แน่ๆ11ที่นั่ง แล้วยังมีโอกาสที่จะได้อีก4ที่นั่งรวมเป็น15ที่นั่งด้วย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นก็เท่ากับว่ามากกว่า2ครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ย2ครั้งหลังได้9และ10ที่นั่ง
อืม
นะแต่ว่าครั้งนี้เขาบอกว่าอาจจะได้ถึง15ที่นั่ง
เยอะมากนะฮะ